ครับพบกับบ่าวหวานพาม่วนพาแซ่บ อีกเทื่อหนึ่งเนาะครับมื้อนี้ก็คือเก่านะครับบ่าวหวานก็จะ พามาจุคือเก่านะครับเนาะ มาจุ เนื้อสดๆมีเนื้อมีตับผ้าขี้ริ้วนะครับมีเสือ ส่วนเสือบ่าวหวานก็เอาไปดาดกระทะเนาะพี่น้อง เปลี่ยนเบิ่งบรรยากาศดาดกระทะใส่เกลือซื่อพี่น้อง แล้วก็ <coughs> มาทำการหั่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาปรุงเขามาปรุงแจ่วอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ขยับนิดนึงพี่น้อง ปรุงแจ่วเพียขมๆคือเก่าเลยพี่น้องบ่าวหวานก็ปรุงไว้เบิดแล้วล่ะเดี๋ยวแค่ผสม แค่ผสมไอ้ ส่วนประกอบมันนะขออนุญาตยืนแป๊บนึงนะครับพี่น้องเนาะ เอาเป็นตับคือเก่าพี่น้อง พี่น้อง ตับ สดๆใหญ่ๆพันผ้าขี้ริ้วผ้าขี้ริ้วพันตับคือเก่าเนาะ เอา ชิ้นใหญ่ๆโตๆคือเก่าเลยพี่น้องนะ เข้าปากเที่ยนึงก็ ให้ เอฟ ซี หัวใจวายเลยพี่น้อง นี่ก็ <coughs> เป็นวันโอเก่าพี่น้องเขาโอเขางานตอนเย็นพี่น้อง งานตอนเย็น พี่น้อง เนี่ยครับเดี๋ยวแต่งนิดนึงพี่น้อง เพิ่นมาแต่งมาให้ ได้แล้วพี่น้อง เป็นหั่นตับคือเก่าพี่น้อง นี่ก็จะบางจักหน่อยนึง หั่นหนาหลายก็ ยำบ่ขาดพี่น้อง เกิดหมู่มากบ่มาคือเก่าพี่น้องเอ้ยอยากตามก็ นำผู้เดียว ที่เราก็นอนเขางานตอนแรกพี่น้องมันต้องหั่นเบิดเนาะพี่น้องเนาะ หั่นเบิดหรอกหั่นก็กินบ่เบิดผู้เดียวหลาย กินเพื่อพี่เพื่อนน้องคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเสือเนาะ <coughs> เอาไปดาดกระทะมานะครับพี่น้อง ดาดกระทะมา หอมพี่น้อง อืมพี่น้องเอ้ย กำลังงามเลย เป็นนั่งข้างนอกก็ได้พี่น้องลมแห้งเสียงดัง <coughs> เสียงลมพัดดังแห้ง พี่น้อง สีสันสดใส ใส่น้ำจางเป็นกันนะพี่น้องเนาะ เสือดาดกระทะ ผักหลายคือเก่าพี่น้องเลย ตกแต่งสถานที่นิดนึงเนาะ พี่น้องจะเห็น เผานี่มันสูงพี่น้อง ส่วนผักข้างนอกมีทั่วไปเนาะ ผักแพรวตัวหอมเอาแบบนี้ พี่น้อง วางกล่องเลยเนาะมีอย่างเขาว่ากันเทียน ผักขะแยะขาดไปเลยพี่น้อง เกาละพี่น้องนี่ พี่น้อง มีคนถ่ายกล่องไหนครับเอาเสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นำมันผู้เดียวเกา อันนี้แล้วก็ปรุง มีแก้วพี่น้อง แก้วปลาหวานกับปรุงเรียบร้อยแล้วล่ะก็จะมาเติมแก้วกับข้าวคั่วเนาะถ้าเกิดว่าใส่ไว้ก่อนมันสีเหนียวเกินพี่น้อง พริกป่นกับ ย่างเผ็ดเลยพี่น้อง ใส่ไว้จวดๆไปเลย ข้าวคั่วตำเองพี่น้องปกติต้องใหม่กว่านี้ครับ ต้องเป็นน้ำตาลเค็มเลยมันจึงจะหอมครับ ถ้าเป็นสีขาวๆมันหอม คั่วใหม่ให้ขมเลยพี่น้องหอมคักละ น้องเห็นบ่ นี่ครับน้อง นี่สิบ่เหนียวปานใดเนาะ ปกติแล้วมันเหนียวโพด เอาพอดีพองาม หอมพี่น้องหอมบ่ขัวก้อยกุ้งเต้นบางเด้เนาะ เอาเดี๋ยวเป็นอันว่าเรียบร้อยพี่น้อง <coughs> วางก ต่อหน้าต่อตาพี่น้องเลยครับ อืม เอาละ วางต่อหน้าต่อตาพี่น้องเลย สิ่งนี้ครับ บ่ได้บังเราขยับอ่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาละ แสงสีก็สิ เป็นยังไงล่ะพี่น้องเนาะ ขึ้นขึ้นคือเราพี่น้อง ให้แพนกล้องให้พี่น้องเบิ่ง ก็อาจจะทึบๆนิดหน่อยพี่น้องเนาะบ่เป็นหยัง เดี๋ยวหาตากล้องได้มาว่ากันอีกทีนึง <laughs> เอาละ ไปโอ้พี่น้อง อ่ะ เพราะว่าหลายอย่างห้างพี่น้องเลย อันนี้ก็ดีขออนุญาตใส่แว่นตาดำมือเอาเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เรียบร้อยเปิดฝาพี่น้อง แก่ข้าวตามธรรมเนียม เปิดฝาใหญ่ไม่ได้ เปิดฝาใหญ่มันสิร่วงมันสิเช็ดโอบ่ได้พี่น้อง กำลังพอดีพองามเลยพี่น้อง ใส่เป็นตาเราไปบาดนี้บู๊อยู่อ่ะ เอ้าคำแรกแหกหมาน เดี๋ยวลองไม้ก่อน เราเทสเทสว่าสั่นแล้ว คำแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ยของขน่อยเฮาเขาไม้พี่น้อง เขาไม้ นี่ละ คำแรกแหกหมานกับเสือเฮาพี่น้อง อุ้ยแตว อืม ผมลำลำนี่ก็พี่น้อง อ่าพี่น้อง บู๊อ่ะ สอนกันสนุก เดี๋ยวสอนแก้วประมาณนี้ อ๋อ เนาะ แก้วบนเหนียวพี่น้อง ขัวใส่ยังไงบนเนาะ อืม อย่าว่ากันได้พี่น้องเนาะ ปรุงจนกว่ามันจะถึงปากเฮาพี่น้อง มันบ่ได้เป็นสูตรตายตัว เอา ไฮไลท์ของเราพี่น้อง ผ้าขี้ริ้วพันตับเป็นจั่งใด อืมพี่น้อง ผักแพรวเลยนะครับ ยำเข้าไปมันหอมม้วยเลย พี่น้องเนี่ยเดี๋ยวก็ปิดตาเลยพี่น้องเลย อืม พี่น้อง ผักหนอก ใบอวบๆเลยพี่น้อง ถือแก้วหลายๆพี่น้องเลย นะพี่น้องอย่ากระพริบตาเด้อ อืม ยกข่าวร้ายไปเลยมันอิ่มก่อนพี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้แน่ตัวปูใส่รถปิกอัพพี่น้องก็งาม ยามือแปด น้องเปียบ เราจะพูด ใส่งานแน่เนาะใบจะพูดมันเสียใจเนาะ มันไปเขางานมู มันไปเขากล้องมูว่าสั่น อืมพี่น้องนะ เอากินน้ำแซ่บ กินคลิปแรกๆที่ต้นเขินมากินไปกินมาโมแมนเนาะพี่น้องหยาบครับหยาบเพิ่นเพิ่นมากินกา นะ แต่ขี้ริ้วพันตับหัวคำใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งครับ อืมพี่น้องคือเก่าพี่น้อง ขยับขยายไปได้บ่ได้ มันเฮ็ดอยู่ในห้องก่อนพี่น้อง ปีใหม่เมียบ้านแล้วไปจูกลางดงหน้าเนาะพี่น้องเนาะ กลางตรงหน้ากลางขอบสระดังไฟกองใหญ่ นะพี่น้องอย่าพริบตา เราตลาดก็ตัวพี่น้อง กระเป๋าเป็นแบนก่อน ต้นหอมพี่น้อง อ่ะเนาะ ไปเจอผักสะเดาพี่น้อง เนาะ ลองดูนะครับ ดอกแก้วพี่น้อง คำยาลายเอฟซีผมใจไหวเนาะ อืม อืมเนาะ โดนก็มีพี่น้อง แต่ว่า มีปนกับเผ็ดพอแห้งพี่น้องเนาะ กินไปคุยไปเบิ่งนาฬิกาไปพร้อมพี่น้อง เวลามันยาวหลายก็บ่ค่อยดีแล้วพี่น้องเนาะ เนาะ อืม เสือ อืมขม ยังขมยังใต้อยู่บ่ แต่ก็ขวบไปหลายๆเพราะ เรื่องมันไปมันเหนียวพี่น้อง บ่าวหวานยังบ่ได้คนไว้ทีหลัง แต่คนแก้ไว้ก่อนใส่ข้าวคั่วไว้มันสิเหนียวพี่น้องตุ้ยบ่ค่อยอันนี้ เนาะเสือ บู๊ยพี่น้องเอ้ย ตุ้ยแก้วบ่ขึ้นเว้ย มา ก้อยกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ หน้านี้ ลมว่อยๆเนี่ยใส่ใส่กุ้งอยู่บ้านนอก ใส่ใส่กุ้งอยู่บ้านนอกพี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้า ก้อย สดๆเต้นดงเด้งดงเด้งดงเด้งนะครับ สี่สิบดาบ พออีกจักหน่อยหนึ่งโอ้ยพี่น้องเอ้ย มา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 เดี๋ยวกระพริบตาเลยพี่น้องเด้อ อืม เสือพี่น้องเสือดากระทะ ไปยังห้องบ่พี่น้องเอาสิเลยเนาะ อืมพี่น้อง อืม ท้องฟ้ามันสีครึ้มๆเนาะ แม่มันก่อนเดี๋ยวคนไปซื้อมั่วๆพี่น้องเลย อันนั้นพี่น้อง ห่อเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ห่อเนื้อพี่น้องหัวใจวายนะแต่ว่าแพ้มัน รู้พี่น้องเลย ทำเนี่ยแท้เบาหวานมันเนาะ พี่น้องเสือ เสือแบบกระทะเขาท่าเด้อพี่น้อง กระทะไปเรื่อยพี่น้องมา อืม แบบคือเก่าพี่น้อง ขออนุญาตเบิ่งเวลาพี่น้องโอ้ยยี่สิบสี่นาทีแล้วพี่น้อง เอาละครับพี่น้องเอ้ยพอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะก็ยังหลายอยู่พี่น้อง หาหมูมากินน้ำกับบ่มีผู้ใดสิมานำเบาหวานเนาะเนาะ ต่างคนก็เลิกกันต่างคนก็อยากเข้าหาครอบครัวของเจ้าของเนาะ บางคนก็ไปเที่ยว ไปบางแสนมั่งพัทยามั่ง สัตหีบมั่งนะครับเนาะ ตอนนี้ก็มีวัดสุริยาเนาะที่ดังๆอยู่ เพิ่นก็ไปกันตั้งแต่ตีห้าบ่าวหวานก็บ่มีโอกาสได้ไปนะพี่น้อง แต่ได้ไปสิรีวิวให้เบิ่งพี่น้อง วัดสุริยาที่ดังๆอยู่ไอ้ สนามชัยเขตพี่น้อง ทางผ่านบ้านบ่าวหวานเนาะ รายการพี่น้องอยู่ท่อละบาดนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ บ่าวหวานก็ เปิดช่อง YouTube มาใหม่นะครับสำหรับไอ้พี่น้องขาจรนะครับพี่น้องพบพ่อบ่าวหวาน ผ่านไปหน้าโทรศัพท์ผู้ใดก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์บ่าวหวานนะครับกดติดตามให้บ่าวหวานนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องการ ซับนะครับซับก็คือว่าผู้ติดตามนั่นแหละครับเอิ้นซับเนาะภาษา YouTube บ่าวหวานมีห้าร้อยท่านนะครับ มีห้าร้อยท่านก็ต้องการอีก สี่ร้อยกว่าเพราะว่ามีอยู่ห้าร้อยกว่าๆนะครับก็ต้องการอีก สี่ร้อยกว่าๆแหละให้มันครบนะครับ จากที่บ่าวหวานทำ YouTube ก็ จะเป็นเพื่อนๆที่อยู่ทางนอกเนาะ มาเบิ่งซอยมันจะได้ยอดวิวซอยกันย้อนว่า เห็นซอยจุเนี่ยนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับกดติดตามให้กำลังแรงใจบ่าวหวานให้บ่าวหวานผ่านโปรไปนะครับก็บ่าวหวานก็จะมีคลิปดีๆมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งคือเก่าเนาะเนาะ ก็จังไดก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับเพราะว่าคลิปมันกระจายไปทางนอกเนาะ ก็สำหรับเพื่อนที่เฮ็ด YouTube นำกันก็บ่าวหวานก็ เข้าไปติดตามเข้าไปเบิ่งคือเก่านะครับไปย้ำ คนใดที่ว่าบ่าวหวานบ่ได้ย้ำคนใดที่ว่าทิ้งกันเหินห่างกันอยู่ก็นำไปย้ำคือเก่าแต่ว่าเวลาของบ่าวหวานมันเล่นโทรศัพท์บ่ได้นะครับเฮ็ดงานช่วงนี้จะปีใหม่ผู้จัดการเพิ่นก็เพ่งเล็งแบบเป็นปัญหาของบ่าวหวานที่ว่าบ่ได้เข้าไปเบิ่งพี่เบิ่งน้องเลยผมว่าโอ้ เราบ่จริงใจแล้วนะพี่น้องเอ้ย ที่ว่าบ่จริงใจก็บ่แม่นเนาะครับมันค่ะยากงานเนาะ บ่ได้มีเวลา เบิ่งโทรศัพท์คือเพิ่นเนาะครับมาเหรียญละร้อยเหรียญนะครับเนาะ จังซี่ล่ะครับเข้าใจตรงกันนะพี่น้องเนาะก็เว้ามาหลายเกินไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้บ่าวหวานก็จะได้อำลาพาจากไปแล้ว กล่าวคำว่าสวัสดีครับพบกันคลิปใหม่นะครับเนาะบ๊ายบาย